ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมไมดิสไลท์โฟตี้วันนี้เราอยู่กับ Toram Online ตัวดาบคู่นะโอ้โหขอกันไม่หวานไม่ไหวนี่ครับ ก็ตัวนี้เป็นบิวของดาบดาวตกนี่ครับเนื่องจากมันเป็นดาบใหม่ที่มานั้นตอนแรกคนขอดาบเอ่ออัปเดตบิวดาบคู่หน่อยผมก็ไม่รู้จะอัปเดตยังไงลืมนึกไปนะว่ามันมีดาบใหม่เข้ามาเนาะสำหรับตัวนี้เป็นบิวนะฮะพวกของพวกอะไรจัดเนี่ยค่อนข้างที่จะ fix buff บง buff บ้านเนาะ fix ให้กับไอ้ดาบดาวตกนั่นเองนะครับเงื่อนไขหลักที่เปลี่ยนไปเลยโดยหลักเลยก็คือเราจะไม่ใช้ Berserk อีกแล้วนะครับเนื่องจาก Berserk เป็น skill มันก็เป็น skill ที่ดีแหละมันเพิ่มทั้งคีนะฮะทั้งความเร็วให้แต่มันพลาดสิ่งที่สำคัญสำหรับสายดาบคู่ไปก็คือความเสถียรนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นดาบดาวตกมาก็จึงจะแก้โจทย์นี้ได้นะครับบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้เป็นแค่แนวทางนะครับมีข้อมูลมีอะไรนะหรือผมพูดอะไรผิดพลาดเนี่ยก็บอกกันได้ข้างล่างนะครับก่อนจะไปรับชมเนื้อหาทั้งหมดนะก็ฝาก Black Market ไว้ด้วยสำหรับท่านที่ต้องการซื้อสปีน่าสั่งทำของนะครับซื้อขายดีนะดีสองร้อยออฟสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ในส่วนของ status แน่นอนนะฮะว่าผมจะเล่นเป็นสาย เอ ที อาร์ นำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราจะอัดเอา ซี ดี ให้ได้มันให้มันได้เยอะที่สุดอะนะฮะเนื่องจาก Accelerator นะไม่มีข้อจำกัดนะที่จำกัด ซี ดี ไว้ที่สามร้อยแล้วจะเกินมาจะหารนะฮะ Accelerator มองข้ามตรงจุดนั้นไปถือว่าเป็นข้อได้เปรียบนะของสายนี้ในการทำ damage นะครับ เอ ที อาร์ นำนะ เอ ซี ตามนะครับโอเคมาดูในส่วนของ skill นะฮะเริ่มจากอัญมณีดวงดาวก่อนนะฮะ Sword Mastery สิบนะฮะ Recovery นะเอาไว้แก้สถานะต่างๆ เมื่อเราโดนนะครับเอ่อเพิ่มพลังโจมตีนะเต็มแรงด้วย Mastery แล้วก็ Quick Aura นะครับผมเอามาประมาณนี้นะในส่วนของ skill ดาบนะอันนี้ต้องพูดคุยกันหน่อย เพราะเนื่องจากมันอัปเดตจากตัวเดิมซึ่งผมไม่ได้รี skill ไว้นะครับเพราะฉะนั้นที่เราจะตัดไปเลยเนี่ยแน่นอนครับว่า Berserk เราจะไม่เอาอีกแล้วนะครับผมจะไม่เอาแล้วนะครับในส่วนของ Rampage เนี่ยส่วนตัวผมยังใช้อยู่นะแต่ใครจะใช้ไม่ใช้อันนี้แล้วแต่นะพิจารณาเนาะผมใช้บอกตรงใช้เอาท่าตีเท่ๆเฉยๆนะมันดีไม่ดีอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ในส่วนของ Trigger Slash ผมเอามาหกนะตรงนี้ผมจะเอาไว้ใช้สำหรับ Decoy นะครับข้อมูลที่ได้ทราบมาว่าที่จริงแล้วเนี่ยเอ่อ skill Decoy Shooter นะครับไอ้พวก motion หรือความเร็วโจมตีอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไม่มีผลกับ motion มันนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะข้อความสามารถของ Trigger Slash ก็จะสามารถทำให้ motion ของ skill ถัดไปนะมันเร็วขึ้นนะจนสุดนั่นเองนะซึ่งสามารถใช้กับ Decoy Shooter ได้นะครับตรงนี้เนาะโอเคในส่วนของ skill นักธนูนะฮะแน่นอนแน่นอนอะไรล่ะแน่นอนนะครับแน่นอนว่าอัพผ่านมาเอา Long Range นะฮะ Long Range จะเพิ่มนะ damage ให้กับ skill ที่สามารถใช้เกินแปดเมตรนะไม่ได้ไม่ได้หมายความว่ายืนเกินแปดเมตรแล้วเพิ่มนะแต่เพิ่มให้ทุก skill ที่มีความสามารถนะใช้ในระยะแปดเมตรขึ้นไปได้นั่นเองนะครับ Quick Draw เอาไหมเอานะครับอันนี้เอาไว้ฟื้นฟู เอ็ม พี นู่นนี่นั่นนะครับ Decoy Shooter ก็ไม่ต้องคุยกันแล้วนะครับน่าจะรู้กันหมดแล้วนะอัพมาสิบนะครับเป็นเงาตีเพิ่ม เอ็ม พี เอาไว้ตีเพิ่ม เอ็ม พี นะฮะ สายเวทนะอัพตามสูตรนะ Impact นะครับเจ็ดเหมือนไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> อัพมาเหอะนะครับ แล้วก็อัพเอา Final เพราะใดๆเราต้องใช้ Final นะเพื่อปิดนั่นเองนะครับ skill การป้องกันกับป้องกันผมจะอัพ Mirage Inversion มาหนึ่งนะครับ เอาไว้ใช้ตอนตอนไล่เอาไว้หลบตอนไล่ได้อะไรประมาณนั้นนะแต่เผื่อมีจังหวะไหนที่เราจำเป็นต้องหลบนะครับ นู่นนี่นั่นเนาะเพื่อทำเกมนะครับแบบไล่ decoy อยู่ไอ้บอสจะตี กระโดดหลบออกมานะ dash หลบออกมานะ หรือถ้าชาร์จนะส่วนใหญ่ก็ตายอยู่ดีนะครับ skill สนับสนุนแน่นอนว่า Brave Aura มาสิบนะครับเออผมลืมบอกไปนะสำหรับตัวนี้มันไม่ใช่เป็นไอ ไม่ใช่เป็นที่จะไปเอาไปชนบอสได้จัดจ๋าขนาดนั้นนะมันมี skill หลบนะฮะแต่ก็ต้องห่วง เอ็ม พี ตัวเองอยู่ดีนะครับถามว่าในลักษณะของตี้นะครับที่แบบไม่มีแท้งเลยแล้วมีเราอยู่เนี่ยเราสามารถล่อบอสหรือดึงบอสได้ไหมก็ได้อยู่ดีนะครับก็คงจะใครติดตาม stream อยู่ก็คงจะเห็นนะครับตอนผมไปเก็บเวลช่วงสุดท้ายของตัวนี้เนาะก็จะเห็นอยู่ในนั้นแหละนะครับ skill สู้รบนะครับอัพห้าห้านะเนื่องจากสองอันนี้เรามีอัญมณีดวงดาวอยู่แล้วนะครับอัพเพิ่ม critical นะสิบแล้วก็อัพพลังกูขวานสิบนั่นเองนะครับต่อไปเป็น skill ของคาตานะนะผมจะอัพชุคุจิมาหนึ่งนะไว้พุ่งเข้าหาเนาะต่อไป skill พระเอกนะครับ skill ดาบคู่นะซึ่งบางอันอย่างไอ้ Twin Buster Blade อะไรนะผมไม่ได้ใช้ <laughs> ที่จริงเอาไปใส่กับ combo Impact นั่นแหละนะครับแต่ผมไม่ได้ใช้เลยผมแอร์อย่างเดียวเลยฮะนะด้วย Mastery เรามี เอ่ออัญมณีดวงดาวอยู่แล้วนะครับเลเวลสิบเนาะผมเอามาเอาไอ้ Twin Slash นะครับ Spinning Slash สิบหมดเลยนะครับ Phantom Slash นี่ถ้าเกิดใคร ใครจะใช้ skill นี้เป็นการหลบซึ่งผมตั้งเป็น skill หลบหลักๆเลยแหละนะใครอยากได้ damage เพิ่มก็ให้ไปหา resist มาใส่ซึ่งมันจะมี resist ที่เพิ่ม damage ให้มันด้วยนะครับซึ่งผมยังไม่ได้ไปหานะครับ แล้วก็ Air Slicer แน่นอน skill พระเอกของเรานะครับ แถวล่างนะเป็น Cross Parry อัพผ่านมานะครับเอา Shadow Step อันนี้จะอัพห้าก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ Shining Cross ผมอัพมาห้านะเพื่อไปเอา Luna Disc นะฮะกับ Twin Blast ผมบอกตรงๆนะ อันเนี้ยแถวเนี้ย มันไม่ค่อยได้จับต้องสักเท่าไหร่นะแต่เอามาเล่นนะเผื่อเบื่อเบื่อ Air Slicer นะครับอยากใช้นู่นใช้นี่บ้างนะก็ไปประยุกต์ปรับใช้กันเองนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเป็นแถวที่สามก็ Reflect ห้านะครับ Flash Blast สำคัญอัพมาสิบนะในส่วนของ Storm Reaper อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมชั่งใจนะครับถ้าอยากไว้ทำ damage ก็อัพมาสิบนะครับถ้าจะเอาไว้หลบเฉยๆนะครับก็ เอามาแค่หนึ่งก็พอนะครับมันมีถ้าจำไม่ผิดมีอัตลักษณ์พิเศษเออเนี่ยเนี่ย เอ่อเพิ่มพลังโจมตีระยะใกล้ของ skill ถัดไปนะมันจะเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะก็เอาไปประยุกต์ใช้กันก็แล้วกันถามว่าส่วนตัวที่ใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้อะฮะนะฮะเพราะมันคือ Air Slicer มันเป็นอะไรที่มันแบบมันแบบที่สุดแล้วอะ skill ดาบคู่จะไปใช้อย่างอื่นมันก็ไม่คุ้มอีกอะนะครับ ควบคุมดาบคู่สิบนะครับเรือดุเทพสิบนะสำหรับ Saber Aura แล้วก็ เอ่อ Arc Saber เนี่ยไม่ต้องอัพมาก็ได้สำหรับคนที่จะบิวสายนะครับ motion full motion เต็มนะแต่ถามว่าเอามาเล่นได้ไหมเอามาเล่นได้สนุกสนุกนะเท่ด้วยนะวิ่งเร็วนะครับ ซึ่งที่จริงไอ้พวก สอง skill นี้มันจะ combo พ่วงกันนะถ้าจะให้มองภาพออกก็คือมันจะคล้ายๆกับสายที่ความเร็วมันไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะมาเพิ่มมาปิดส่วนนั้นไว้ประมาณนั้นนะประมาณนั้นแต่มันเล่นยากเกินไปเพราะด้วยความด้วยความที่เล่นแบบปกติบิวแบบ เอ พี ดี หนึ่งร้อยเอ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอย่างเงี้ยหนึ่งหมื่นห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอย่างเงี้ยมันมันเพียงพอที่เราจะทำ damage ได้แล้วไม่ต้องจำเป็นต้องไปทำไปเล่นอะไรอีกแล้วมันเลยกลายเป็นสายที่น่าเบื่อสำหรับผมไง <laughs> ขอบ่นหน่อยแล้วกันนะฮะ โอเค skill ต่อไป skill นักบวชไม่มีอยู่แล้วจะอัพมาทำไมนะฮะ skill นักฆ่าผมอัพเอา back step นะไว้เปิด combo buff ต่างๆเนาะ อ่ะมาดูถึงมาพูดถึง skill Dark Power นะที่จริงอ่ะสายดาบคู่ตัวเนี้ยมันจะมีมันจะมี point ที่พอนะเพราะอย่างที่เห็นว่า skill หลายๆอย่างมันไม่จำเป็นต้องอัพสิบเลยนะอย่างที่ผมได้ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะเล่นเอ่อ Soul Hunter นะครับ ไอ้ใจม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตามสบายเลยนะครับส่วนผมก็ไม่เล่นเหมือนเดิมอะนะครับมันไม่รู้จะกดไปทำไมละเนี่ยเอซาไลเซอร์อย่างเดียวตั้งป้อมยิงอย่างเดียวเลยมาดูในส่วนของ combo นะครับ combo มีดังนี้นะครับอันแรกเป็น combo buff นะครับซึ่งจะใช้ back step เป็นตัวเปิดนะครับ combo นี้สามารถใช้ในการหลบนะหรือขยับออกจากวงของ monster ได้พร้อมกับ buff นั่นเองซึ่งสอง buff Valkyrie แล้วก็ Flash Blast มันก็นั่งที่จะไวนะฮะแบบหนึ่งวิถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับน่าจะประมาณวิหนึ่งนั่นแหละแถวๆนั้นแหละนะครับประมาณนี้นะมันมีแค่สอง buff ที่เราต้องกดแล้วก็สำหรับตัว character ตัวนี้ของผมเองเนี่ยมันจะมีอีกสอง buff ที่ต้องกดมือเปล่านะก็คือ Quick Aura กับ Brave Aura Brave นะครับเออ ต่อไปเป็น skill ทำ damage หลักนะครับ Spinning Slash นะครับเปิดมาแล้วก็ Accelerator ตามพร้อมกับกดปุ่มหน้านะเพื่อปล่อยนะครับ ฮิตที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้นะครับมันจะเป็นฮิตสุดท้ายมันจะแรงมากเลยนะครับหมุนตัวเสร็จแล้วมันพลิกตัวขึ้นบนนะให้ท่านผู้ชมกดหน้าหนึ่งทีมันจะปล่อยไปอีกทีหนึ่งอันนั้นจะเป็น damage ที่รุนแรงนะครับ ต่อไปเป็น skill ปล่อยเอ่อ Decoy Shooter นะครับซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่อธิบายไปข้างต้นเกี่ยวกับ Trigger Slash นะครับผมก็เลยจัด combo หน้านี้แหละนะครับท่านผู้ชมก็จัดตามมาได้นะครับอันเซตนี้แนะนำนะครับ skill อันต่อไปนี่ก็จะเป็นเชิงแบบคล้ายๆเอาไว้ buff เอ่ออะไรดวงดาวสักอย่างผมก็จำไม่ได้ถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่ดีนะครับ ก็แล้วแต่นะ damage มีอยู่นะนิดหน่อยนะครับอันนี้ อันนี้ผมอันนี้ถ้าใครไม่ได้อัพ Rampage มาก็ไม่ต้องใช้ตามนี้ก็ได้ครับผมจะใช้ไอ้ Shadow Step นะพุ่งเข้าไปที่เท่เลยนะฮะไปอยู่ข้างหลังจากนั้น Rampage จะทำงานเร็วมากแบบปุ๊บปั๊บเลยฮะแบบพุ่งเสร็จมันทำงานว่า decoy ออกทันทีเลยเหมือนพุ่งเสร็จแล้ว decoy ออกไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็ได้ท่าโจมตีเท่ๆมานะ แล้วแต่นะครับ โอเคมาพูดถึง Regis Storage กับ buff อาหาร buff บ้านนะฮะ Regis Storage ผมใส่อยู่แค่นี้นะ เพิ่ม เอ็ม พี สูงสุดเลเวลห้าไร้ลัก Rampage ฟื้นฟูเต็มแรงแก่นแท้นะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีผมใส่อยู่แค่นี้นะ ที่จริงมันน่าจะมีอะไรให้ใส่อย่างเช่น Phantom Slash อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับ มีอยู่นะ แล้วก็ buff บ้านฟื้นฟู เอ็ม พี เนี่ยมันก็จำเป็นอยู่แล้วที่จริง buff ตรงนี้มันเป็น buff ที่จำเป็นอยู่หมดนั่นแหละฮะมันก็ควรกินอย่างนั้นแหละนะครับที่พอจะขยับได้ก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายแก่ธาตุดินอันนี้เป็น บวก damage เนาะวันไหนวันนั้นที่เราจะไปเก็บเวลบอสตัวไหนนะครับมันก็กิน buff ธาตุนั้นๆไปโดยส่วนใหญ่แล้วบอสหลังๆจะเป็นธาตุดินเพราะฉะนั้นธาตุดินก็จะได้กินบ่อยหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของ เอ็ม พี นี่ก็ต้องกินเหมือนกันนะครับที่ขาดไม่ได้คือ เอ จี นะอย่าเอาไปแลกกับใครเพราะ เอ เอส พี ดี จะไม่ถึงสำหรับบิวผมนะบิวผมนะ มาดูอุปกรณ์สวมใส่กันดีกว่านะครับแน่นอนว่าเป็นบิวของดาบดาวตกนะฮะตัวนี้เนาะทำเจาะหนึ่งร้อยนะครับ motion ตัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม พี สองพัน นะอะไรอีกเลือด แปดพันสี่ร้อย นะครับที่จริงถ้าใครอยากได้เลือดเพิ่มเนี่ยก็ให้เปลี่ยนหินไปใส่หินแพงนะเอา Deluxe Fighter ออกไปเลยแล้วก็ไปใส่เอ่อมันกู๊ดนะฮะมันกู๊ดแฮนด์เนาะตรงนั้นก็จะได้เลือดหมื่นหนึ่งกับเอ่อระยะใกล้หกนะครับ ดีนะดีนะหินดีมากแต่ราคา สี่สิบ ห้าสิบ เอ็ม มันก็ไม่ไหวนะ <laughs> โอเคนะครับแน่นอนแล้วใส่เป็นดาบดาวตกนะฮะดาบดาวตกก็ดาวตกก็สามารถหาได้ที่ map ใหม่แบบนี้เลยนะครับ ไปตี mini boss เนาะ ซึ่งใครที่ดูคลิปอัปเดตก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วล่ะนะครับ โอเคในส่วนของดาบรองนะครับผมจะแนะนำเป็นดาบแปดปีนะครับใช่อยู่ที่ว่าแอมนิสเป็นดาบใหม่นะครับ เป็นดาบที่ใหม่กว่าและมี Attack ของอาวุธที่สูงกว่านะแต่นี่ผมก็ต้องแนะนำตามตรงว่า ความเสถียรในวงเล็บเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะกับสายดาบคู่นั่นเองผม test แล้วนะครับผม test แล้วระหว่างอันนี้นะเป็นดาบแปดปีเสถียรแปดสิบ Attack ห้าร้อยกับอันนี้นะแอมนิสนะดาบใหม่นะเป็นห้าหนึ่งเก้าแล้วก็ เสถียรเจ็ดสิบนะฮะดาบสองเล่มเนี่ยนะครับ test ด้วยด้วยเสถียรร้อยนะ damage นิ่งนะครับ ดาบสองอันเนี้ยไอแปดปีเนี่ยทำได้แปดล้าน ตีบูรพิษนะทำได้แปดล้านสองแสนเท่าไหร่ไม่รู้ผม test ใน stream ใครอยากเห็นก็ไปดูแล้วเอาเองแล้วกันนะครับในส่วนของแอมนิสเนี่ยมันได้แค่แปดล้านหน่อยๆนะแปดศูนย์น่ะแต่อันนี้มันได้แปดสองนะครับ damage ต่างกันประมาณ สองร้อยเค ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ มั้ง <laughs> พูดถึง skill แอร์สไลเซอร์นะเมื่อกี้นะครับแปดล้านแปดล้านแปดศูนย์หกกับแปด แปดสองกว่าเออดาบแปดปีจะดีกว่าเพราะเสถียรมันเยอะกว่าสิบนั่นเองนะครับ โอเคในส่วนของชุดนะครับอันนี้นะก็จะแปลกตาจากคลิปปกติไปหน่อยเพราะส่วนใหญ่ผมจะใส่เป็น full damage ดี ที อี ไปนะครับแต่สำหรับตัวนี้คีมันไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีการปรับเปลี่ยนออฟเกี่ยวกับชุดนิดหน่อยนะก็จะกลายเป็น ดี ที อี ยี่สิบสองนะครับความเสียหายคี เอ่อที่เข้า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะอัตราคียี่สิบแปด นะ เอ ที อาร์ สิบ ทำไมถึงเอาหน้านี้นะเพราะว่าคีเราขาดนั่นเองนะครับอัตราคีบวก ยี่สิบแปด ก็จะช่วยให้เราสามารถตีบอสมิวก้าได้ชิวๆเลยนะครับ เอ ที อาร์ สิบ แน่นอนแล้วเหมือนเดิมว่าตอนนี้เอ่อแผนปัจจุบันนะสามารถอัพออฟ เอ่อ status อะอัพ status นำอะนะได้ สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วเพราะฉะนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆนะครับมันจะมันไม่ได้เพิ่มแค่ตรงนั้นแต่มันยังเอาตรงนั้นไปเพิ่มนู่นเพิ่มนี่อีกนั่นเองนะครับ ก็ชั่งใจกันเอานะครับหมวกแน่นอนแพงนะครับใส่ต้นคริสต์มาสนะครับ damage แปด เอ็ม เก้า เอ็ม ต้องแถมต้องใส่อันนี้แล้วล่ะนะครับจะเป็น หมวกต้นคริสต์มาสที่เพิ่มเจาะให้เรานะครับในในส่วนของหินเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะสำหรับแหวนนะก็ถูกลงนะเอาถูกๆนะครับแหวนอ่ะมันก็มีหลายวงที่น่าใช้ในพวกแพงๆอ่ะแต่ผมก็บอกตามตรงว่าตัวเนี้ยผมบิ้วมามันคีมันมีปัญหาเรื่องคีเพราะฉะนั้นกำไรมาน้ำเนี่ยจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เรามากที่สุดนะครับในส่วนของแหวนวงอื่นไม่ว่าจะเป็นเจาะห้าบวก attack ห้านู่นนี่นั่นอะไรก็ช่างเลยเข้าใจว่ามันดีนะแต่มันตอบโจทย์เราไม่ได้เราก็ไม่รู้จะซื้อใส่ทำไมนะฮะเราก็ใส่ของถูกที่มันตอบโจทย์เรานี่แหละนะก็คืออัตราคีสิบ เอ็ม พี สี่ร้อยนะครับ โอเคในส่วนของหินนะครับดังโงปีศาจนะครับอาวุธเจาะเข้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะในส่วนของ หินอีก้อนนะจะเป็นดอนโฮฟันโดนะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ ไม่ได้เจาะดาบนะรูที่สองนะหรือจะเล่นดาบรูเดียวนะตัดอันนี้ไปได้เลยเพราะไม่ได้มีผลอะไร ไม่ได้มีผลกับเจาะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่มีผลกับ damage ไหมมีแน่นอนนะครับ attack สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ ที อาร์ เจ็ด ซึ่งเราอัพไอ้นี่นำอยู่แล้วอ่ะ เอ ที อาร์ นำอยู่แล้วมันก็มีผลอยู่ประมาณนึงอ่ะนะครับ ก็ถ้าเกิดใครไม่มีรูที่สองก็นะตัดออกไปได้เลยนะครับ ในส่วนของชุดนะครับจะใส่เป็นอัลทาด้านะครับแล้วก็พลังโจมตีเออมันจะมีพลังโจมตีระยะใกล้กับเสถียรให้อีกหกหน่วยนะมันจะลบข้างล่างนี้ห้าเนาะก็เลยจะเหลือหกนะแล้วก็มี เอ ที อาร์ ด้วยซึ่งเป็นหินที่ตรงสายมากๆนะครับอีกก้อนหนึ่งนะครับจะเป็น Deluxe Fighter นะครับ บวกเลือดแล้วบวก Attack บวกระยะใกล้อ่ะตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นแล้วว่าสำหรับคนที่จะเล่นชุดรูเดียวถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับแลกกับ damage ไม่มีผลกับเจาะอีกนั่นเองนะแต่แนะนำให้ใส่อัลทาด้าสำหรับคนที่จะเล่นรูเดียวระวังเรื่องเลือดด้วยนะครับถ้าใครอยากได้เลือดก็ให้ใส่นะมันกู๊ดแฮนด์นะหรือว่าดี Deluxe Fighter ก็ได้อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชั่งใจกันเอานะครับสำหรับหินหมวกนะครับผมจะใส่เป็น Evil Lefina นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือกอนโดนะสำหรับ บิว เอ ที อาร์ นำนะมันไม่เพียงพอจริงๆ <laughs> มันไม่พอจริงๆนะพยายามแล้วนะครับกอนโดนะมันไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะเพราะว่าต้องบอกตามตรงว่า atk เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ถือว่าเยอะพอสมควรซึ่งเราได้ความเร็วการโจมตีมาอีกแปดสิบมันจะกลายเป็นหินที่ดีนะครับมาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายนั่นเองเพราะฉะนั้นผมเลยทิ้งมันไม่ได้นะครับโอเคในส่วนของแหวนจะใส่เป็น A ทัวร์นะเพิ่ม สองพัน นะตีไปเลยนะครับง่ายๆนะครับอีกอันนึงจะเป็น Domina Raider นะครับตรงนี้ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ระวังตรงนี้ด้วยเพราะตรงนี้มีความเร็วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเพิ่มนิดนิดหน่อยเท่านั้นแหละนะครับก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะแต่อย่างที่ผมบอกไปว่ามันมันค่อนข้าง fix เนาะกำไรมานะไม่ได้แพงนะครับใส่สองรูไปเลยนะครับโอเคก็สรุปเลยนะครับสำหรับบิวนี้เนาะดาบกับชุดสามารถใส่รูเดียวได้นะชุดจะไม่เอารูเลยก็แล้วแต่นะครับแต่ก็ยังว่านะ <laughs> อย่างน้อยก็หนึ่งรูนะครับในส่วนของหมวกเนี่ยผมไม่อยากไม่อยากจะเชียร์หนึ่งรูสักเท่าไหร่เพราะพยายามปรับบิวปรับอะไรแล้วมันไม่ถึงจริงๆนะครับตรงนี้เนาะ คือต้นคริสต์มาสเนี่ยมันอาจจะแพงมากนะครับแต่เอาจริงอ่ะมันใช้ได้แทบทุกสายของกายภาพเลยนะเอาจริงนะถ้าเกิดไม่คาตานะเองที่จริงมันก็ใช้ได้นะไอ้ต้นคริสต์มาสเนี่ยมันไม่ได้ขี้เหร่นะครับมันก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละนะเจาะสิบหกอะไรอย่างเงี้ยเนาะในส่วนของเจาะที่เราได้เกินมาเราก็เปลี่ยนหินไปใส่อย่างอื่นอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นต้นคริสต์มาสเนี่ยถ้าซื้อมาใบหนึ่งมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับหลายๆอย่างนะครับก็ลองชั่งใจกันดูนะเนื่องจากมีเจาะเยอะแล้วก็ atk ก็เยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอเคในส่วนของกาชาผมมีเจาะยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมนะสำหรับคนที่ จะบิวตามมานะของประมาณนี้นะถ้าเจาะอยู่กลางๆก็ประมาณสิบห้านะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมก็มาปรับหินนะนู่นนี่นั่นเอาไม่ว่าจะเป็น เอ่อตอนนี้ผมยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคนที่มีแบบสิบสี่ สิบห้านะก็เปลี่ยนตัวโพฟันโดเป็นเอ่อมังกรเปียวอัคคีจบเลยนะได้ เอ็ม พี เพิ่มระยะเอ่อได้ได้ระยะใกล้เพิ่มด้วยนะได้อุจจอเข้าอีกเจ็ดอะไรประมาณเนี้ยนะครับขาดไปห้านะจากยี่สิบเอ็ดมีสิบหก สิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะก็เปลี่ยนหินชุดสก้อนให้มันเป็นชิบิลาเลสซะได้ทั้งทั้งคีแอคแท็กแล้วก็เจาะนะครับประมาณนี้แล้วแต่ช่างใจกันเอานะที่จริงบิวมันค่อนข้างจะขยับได้แต่ก็แลกกับ damage อะเนาะ คือผมก็ต้องบอกว่ามันไอ้ character ผมมันก็มันไม่ได้แรงที่สุดหรอกครับมันน่าจะมีคนที่แบบทำได้แรงกว่านี้อีกอะไรประมาณนี้แต่ของมันก็บิวมันได้ประมาณนี้แหละนะครับโอเคต่อไปมาดูวิธีเล่นนะผมจะตีมิวก้าเลยแล้วกันเดี๋ยวเวเตอร์ไปด้วยนะฮะโพลงโพเลตช่างหัวไปก่อนนะครับ damage อาจจะต่ำเตี้ยเล่นดีนิดนึงนะครับ ในส่วนของวิธีการเล่น buff ที่ผมจะใช้นะเป็น buff กิน นะฮะก็จะมีเทราสปีดพอร์ตนะขาดไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็มี Magic Ad นะขั้นสี่ก็คือ เอ็ม พี สี่ร้อย เรามี Attack อยู่เอ้ยมี เอ็ม พี อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะเพราะฉะนั้น อันนี้จะเป็นกองละสอง สองหมื่น สองหมื่นมั้งไม่แพงนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าน้ำมันจอเกาะนะฮะแล้วโดยหลักแล้วจะกินอยู่แค่สามชิ้นนี้สำหรับตัวนี้นะครับคนที่ต้องการจะได้คีย์เพิ่มอีกหน่อยอันนี้มันจะมีคีย์แหว่งๆอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ตีโดนหมดแล้วล่ะนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะตีโดนแบบประมาณคือเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนั้นอ่ะมันก็นิดๆหน่อยๆอ่ะนานๆทีจะเห็นนะครับคนที่อยากจะปิดจุดด้อยตรงที่ผมว่าไปก็ให้ซื้อไอ้พวกทาโกะมากินนะฮะมันจะบวกคีย์ให้อีกนะครับเป็น buff ตามธาตุเนาะ buff ต้านธาตุซึ่งมีคีย์ให้อะไรประมาณนั้นแหละนะครับ โอเควิธีเล่นคร่าวๆเนาะมันจะประมาณนี้ ที่จริงแบบหน้าตี้มันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมก็จะมาเล่นให้ดูว่าเปิด buff เปิดอะไรยังไงเฉยๆนะครับโอเคเปิดบอสไปนะครับ หลบสักหน่อยนะครับโอเคผมจะใช้ back step นะ back step มี combo ของ buff อยู่นะโบะโบะนะกด quick aura ตรงนี้ เปิด Brave ไปเลยนะครับ หาประมาณนี้ หน้าที่ต่อไปคือเราต้องเข้าไปวาง decoy นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการไล่หลับนะครับ ให้ใช้ Air Slicer เปล่าๆนะฮะจนกว่าความเสถียรนะให้ดู damage เราเนี่ยให้มันเพิ่มเยอะๆไปเลยนะครับ จนกว่า damage มันจะนิ่งอะนะครับ จากนั้นก็เอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับ จากนั้นใช้ skill Spinning Slash นะฮะกดหน้าค้างไว้นะฮะมันจะเป็นการปล่อย damage ออกไปนะ พยายามตีบอสให้มันติดนะครับมืดบอดนู่นนี่นั่นอ่า damage ผมขึ้นสองเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้หลบ skill โอเค โบ๊ะบะโบ๊ะบะนะครับ มืดบอดแล้วนะครับซัดไปเลย ไป วาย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  พยายามปล่อยนะปล่อยไปเรื่อยๆ Air Slicer เปล่าๆมันดีตรงที่ว่ามันเป็นโปรเลตเวทนะท่านผู้ชม มันดีมากนะครับสายดาบคู่มันดีตรงนี้แหละมันเป็น skill set skill ที่แบบปรับโปรเลตไปในตัวได้นะครับ การเปิด buff อะไรก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเงื่อนไขก็น้อยอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม มันเป็นสายแบบนี้ครับมันเลยดูแบบ ดูง่ายแล้วก็สนุก มืดบอดเนี่ยครับฆ่ามันกัน ฆ่ามันกันมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับมันก็ไม่มีอะไรมากแล้วล่ะ ฆ่าได้เลย แปะ ก็ประมาณนี้วิธีเล่นเปิด buff กระจึงหนึ่งนะเปิด buff เปล่าอีกสอง buff เบสบอลล่าไม่อยากเปิดไม่เป็นไรนะจะดูดของเพื่อนเอาก็แล้วแต่ก็ไม่ต้องเปิดนะครับแต่ก็บอกตามตรงว่ามันค่อนข้างที่จะไวเนื่องจากเป็นตัวที่มี motion เต็มเนาะความเร็วเต็มนะครับทำอะไรมันก็ไวไปหมดอะโอเคนี่ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับอัปเดตนะครับก็จบไปแล้วนะ สำหรับ Berserk นะก็ไม่ได้ใช้แล้วนะที่จริงใจลึกๆยังคงห่วงหานะครับแต่ดูแล้วจากหน้าของฉากอะไรอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วจริงๆนะครับเป็นโจทย์มันเป็นการเป็นเป็นของแก้โจทย์แล้วกันนะครับเพราะว่า Berserk มาลดเสถียรซึ่งเสถียรสำคัญต่อดาบคู่นะครับมันเลยนี่ไอตัวเก่าๆผมผมจะไม่แคร์เลยพวกเสถียรเห็นไหม damage มันจะแกว่งครับแกว่งต่ำมั่งสูงมั่งนะครับส่วนตอนนี้มันก็แกว่งอยู่ดี <laughs> แต่มันแกว่งน้อยลงนะอย่างน้อยก็ หก เอ็ม up อะไรประมาณนี้ฮะ หก เอ็ม เจ็ด เอ็ม แปด เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับดาบคู่เนาะผมพูดอะไรผิดนะหรืออะไรยังไงก็สามารถติเตือนกันได้ข้างล่างนะสำหรับ main ดาบคู่เองก็ซึ่งน่าจะมีเยอะนะผมก็ขอคำชี้แนะด้วยถ้าหากผมพูดอะไรผิดไปนะสามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างนะคนดูเขาจะได้ไปอ่านไปดูผมเองก็จะได้อ่านไปดูนะเกี่ยวกับ trick หรือว่า เอ่ออะไรต่างๆนานานะจะขอบพระคุณอย่างมากนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปฝากแม่เก็ตไปด้วยสำหรับท่านที่การซื้อสปีน่าสั่งทำของเนี่ยซื้อขาย ไอ ดี นะ ไอ ดี สองร้อย ออฟนู่นนี่นะสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ live stream ตอนวันนี้ผมมา dislike40 ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายฮะ